<laughs> สวัสดีครับทุกคน Hello everyone. Do you know the word surprise นะฮะ มันเป็นการ surprise แบบว่า ไม่ได้บอกนะฮะไม่ต้องบอกกล่าว เราไม่จำเป็นต้องบอกกล่าว แต่ว่า โอ้โห คนมาเยอะจัง โอเค โอเค โอ้ คนเยอะเนี่ย ซินเจ้า อู้สวัสดีกาย Yo what's up dude โอเควันนี้ฮาวนะฮะ ได้ยินป่ะได้ยินเสียงป่ะ Do you hear me ได้ยินผมป่ะ พี่พงศ์สวัสดีฮะ โหมันหน้าเด็กอยู่แล้วครับน้องกาย นะฮะ ต้องเมโลดี้นะฮะ ได้ยินเสียงผมป่ะ ฮัลโหล Do you hear me? มาเซอร์ไพรส์เฉยๆ I just come to surprise you guys like for 5 minutes. Yep, just 5 minutes. แค่5นาที ผมมาแค่5นาที มาพูดคุย มาพูดคุย I'm back กลับมาแล้วครับ โอเค ได้ยินอะไรฮะ แค่มาเฉย5นาทีเท่านั้น ถึงวะโอเค มา say good night นะครับ แล้วก็มาบอกฝันดีทุกคน แต่ก่อนอื่นนะโหคำไม่จริงจังปะ แค่แบบว่า มีใครตื่นเต้นบ้างนะครับ มันก็จะถึงแล้วแบบ EP สุดท้ายนะครับ ของ The Series MyEngineer โอเค so this Saturday is the last EP for the series MyEngineer อือฮึแล้วก็ยังมีโปรเจกต์ต่อไปเนาะของตัว MD เองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เรื่อง The อะไรวะซีรีส์เสียงหัวใจที่อยากให้ได้ยินนะครับ ช่องไทย TPS เนาะ I also have the other project too, so I hope you guys like continue to watch it, okay? มีความหมายปะ5นาที นะ โอเค ก็ จริงๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีงานต่อแหละ ก็อาจจะต้องรีบนอน ซึ่งตอนนี้มันเพิ่งกี่โมงเนี่ย So now it's just 9 p.m. เพิ่ง3 ทุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวว่าจะนอนแล้วล่ะ เพราะว่าเราต้องไปทำงานกันต่อ ใช่ So tomorrow I have to work too, like another project ครับ So today I'm gonna sleep early and then I just come here to say good night to you guys. แล้วก็มาบอกทุกคนนะครับว่าฝันดีนะ แล้วก็ อะไรเดียเหมือนฝนจะตกปะระวังด้วยนะครับพกร่มด้วยเด้อ ครับนิ่งหน่องเข้ามาทีไรมึงส่งสายตายิ้มตลอดเลยนะ เออ มีใครเป็นเหมือนผมไหมเวลานอนแล้วคือแบบไม่ชอบโดนลมอะไรเงี้ย I like when I sleep, right, I don't want to open the air condition, like so windy อ่ะ ฝนตกแล้วใช่ไหมครับ ใช่ใช่ฝนตกแล้วนะ Oh, already 10 p.m. in Philippines. Okay, good night there, okay, and good night to all the interfan. ทุกคนก็รีบนอนนะครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ทำให้คนหลายแบบว่านอนดึกขึ้นอะไรเงี้ย แต่ก็ต้องกลับมาเนาะ เพราะว่า ไงดีวะ เพื่อสุขภาพ ชอบโดนลมอ่ะ ผมไม่ชอบเลย โดนในนี่จมูกแน่นตลอดเลย วู้ In Argentina is 11 a.m. Don't forget the lunch to get lunch. อ่าฮะ โอเค มาแค่นี้แหละ เร็วปะ <laughs> ครบ5 นาที อีก2 นาที I leave in 2 minutes. Good night from Thailand ค่ะ ฝันดีครับ อู้ไม่ใช่พี่หมออ่านทันไหมเนี่ย อ่านทันปะวะแป๊บนึงนะไล่อ่านกันนะ ใช่ใช่จ้ะเราทำงานด้วยกันครับ เราเป็น AS Margin ด้วยกัน กับ คุณยุ่นนะฮะ อ๋อฝันดีครับฝันดีฝันดีนะจ๊ะ เขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์พี่ใหม่ครับ มันก็ต้องหนีกันบ้างอะเนาะ Can't wait for EP 14. Yeah, me too. ฝันดีครับฝันดีครับ เนี่ยก็มาพูดเนี่ยใครมาเนี่ยก็แบบ good night หมดเลย So you guys come and comment, so I say good night. อ่า So you guys go to bed. อ่า คนที่ชื่อวินก้องธรณินน่ากลัวมากครับ คนเนี้ยก็น่ากลัวมากครับ จริงๆ ไป อีก1 นาทีอีก1 นาที แล้วเมื่อกี้เราพูดถึงเมื่อกี้ผมไป Twitter นะ I just tweet in the Twitter, like share my thought about the Godfather one on my list now. เดี๋ยวผมจะดูนะครับเรื่อง The Godfather ตั้งใจจะดูแล้ว โอเคครับผมขอบคุณนะครับที่รอดูวันเสาร์นี้นะ เออ อู้ so sweet น่ารักมาก โอเค ผมไปแล้วดีกว่า Just 5 minutes, it's done. โอเค bye bye, good night ฝันดีครับทุกคน แวะมาแค่นี้แหละ เซอร์ไพรส์ปะ นี่นี่นี่ นี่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  เซอร์ไพรส์เซอร์เซอร์ไงวะเซอร์ PRISED ป่ะใช่ป่ะเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ by MD นี่ไปเลย ไปแล้วครับ ฝันดีครับ Good night ฝันดี พรุ่งนี้ผมมีทำงานเช้าครับ เลยต้องนอนแหละ บ๊ายบาย